นี่ครับ ต่อไปเอาไก่ลงไปคั่วนะครับ ใส่ลงไปคั่วลงไปลวนนะครับภาษากลางห้องไปลวน กำเนียงเอาไปคั่วนะครับ ผมสวัสดีครับ ยันชาแนลครับ ครับยันชาแนลในคลิปนี้นะครับจะพาพี่น้องทุกคนนะครับ มาจัดเมนู คั่วแห้งนะครับคั่วแฮ่มไก่ บางคนเปิดห้องคั่วแฮมบางคนก็ห้องคั่วแห้งนะครับ ตึงแฮมตึงแห้งนะครับ นี่ครับวัตถุดิบเรามีไก่นะครับ ใบมะกรูดนะครับใบมะกรูด พริกแห้งนะครับพริกแห้ง หอมขาวหอมแดง หอมขาวหอมแดง